สวัสดีจากฝั่งอังกฤษนะคะ ทุกคนวันนี้แม่ตามจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศการทำงานที่ร้านอาหารไทยนะคะ ในประเทศอังกฤษนะคะ เมืองที่แม่ตามอยู่ก็คือเมืองสกาบรานะคะ ฝั่งนอร์ทยอร์กเชียร์นะคะ ติดกับทะเลเลยค่ะทุกคนร้านอาหารก็เป็นร้านอาหารเล็กๆนะคะไทยออคิดนะคะ อยู่ติดกับแมคโดนัลล์ในถนน Huntress Row นะคะ ใจกลางเมืองสกาบราเลยค่ะ ใครมาเที่ยวที่นี่ก็แวะมาทานอาหารได้เลยนะคะ อร่อยนะคะ เด็ดสุดจัดจัดสุด เด็ดสุดในย่านนี้เลยนะคะ ก็ร้านนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด สาม ชั้นค่ะทุกคนชั้นข้างล่างนะคะ เอาไว้จัดเลี้ยงนะคะ รับงานรับรองงานเลี้ยงปาร์ตี้ส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นชั้นหนึ่งนะคะ แล้วเวลามีออเดอร์มาตามก็รับออเดอร์แล้วก็ขึ้นไปบนครัวนะคะ ข้างบนก็จะเป็นครัวนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ มีอีกหลายโต๊ะค่ะข้างบนนี้นะคะ ห้องน้ำอะไรก็อยู่ชั้นนี้นะคะ นี่ค่ะโฉมหน้าเจ้าของร้านสุดแซ่บของเรานะคะ พี่แหม่มนะคะ แล้วก็พนักงานในร้านนะคะ หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มกันทุกคนนะคะ เมนูยอดฮิตของที่นี่นะคะ ก็คือเมื่อกี้ค่ะ Mix Starter สำหรับไว้แชร์ค่ะคนนี้ก็น่ารักจังเลยนะคะ น้องโอพนักงานของที่ร้านนะคะ ก็ร้านเราเปิดทุกวันค่ะ ปิดวันไหนคะเนี่ยปิดวันจันทร์วันเดียวค่ะ ทุกคนก็แม่ตามก็มาช่วยเป็นพาร์ทไทม์ค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนแม่ตามก็เคยมาช่วยสมัยตั้งแต่ร้านเปิดใหม่ๆนะคะ สองพันสิบเจ็ด แม่ตามยังไม่มีลูกยังไม่มีน้องดีน่าเลยนะคะ ก็พอติดโควิด แล้วก็มีลูกก็เป็นครั้งแรกที่ได้กลับมาในรอบ สี่ ปีค่ะ ได้ได้ออกจากบ้านมาทำงานค่ะ อันนี้ก็แกงเขียวหวานนะคะ ไก่ก็ขายดีมากเลยนะคะ นี่ก็ chicken steak นะคะ สเต็กไก่นะคะ ก็เป็นพนักงานเสิร์ฟค่ะ รับออเดอร์ จัดลงจัดร้านนู่นนี่นั่นนะคะดีลกับลูกค้าบริการลูกค้านะคะ ข้อดีของการทำร้านอาหารก็คือมีทิปดีค่ะ ลูกค้าน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มนะคะ แล้วก็มีอาหารไทยอร่อยๆแซ่บๆกินนะคะ แล้วก็ได้ฟังเพลงบรรยากาศดีๆนะคะห้าทุ่มห้าโมงถึงสี่ทุ่มร้านเราก็ปิดแล้วค่ะทุกคนนี่ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนแห่งความรักนะคะ ร้านเราก็จะธีมสีชมพูสีแดงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปาร์ตี้กันต่อนะคะทุกคน ยังไงแม่ตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์เอาไว้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ